คำเคิบนะคะที่ทุกคนถามหามาแล้วนะคะ ตัวคล้ายตัวที่เปรี้ยวใส่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้นะเป็นฝ้ายฝ้ายแกมไหมนะคะ เป็นฝ้ายทอด้วยเส้นไหมนะคะเราเริ่มจากสีแรกเลยนะคะ เป็นสีแดงนะ สีแดงสวยมากๆค่ะดูค่ะ งานสวยมากๆนะคะไหนอ่ามันจะเป็นฝ้ายแล้วก็ทอด้วยเส้นไหมนะคะ เป็นเป็นไหมอ่า เป็น เป็นไหมดิ้นทองนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นดิ้นทองนะ แล้วเชิงด้านล่างสวยมากๆนะคะ สวยมากค่ะ เริ่มสีแรกนะคะ สีแดงนะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ สีต่อไปนะคะ เป็นสีเขียวค่ะ เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวนะ สีเขียวนะคะ สวยมากเลยค่ะดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ สีเขียวนะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ใครอยากได้ลายใหม่ทักด่วนเลยนะคะ เป็นลายเพิ่งเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีม่วง สีม่วงสวยมากค่ะ สีม่วงค่ะ ดูสวยมากๆนะคะ ดู สวยมากสีม่วง ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีครีมออกทองนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากเลย สีครีมก็สวย สวยมากๆเลยค่ะ ดู ราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ เป็นฝ้ายเกมใหม่นะคะ ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ เป็นสีเทานกพิราบนะคะ สีคล้ายๆที่เปรี้ยวใส่นี่แหละ สวยมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ สวย เป็นลายเพิ่งเข้าใหม่ล่าสุดนะคะ เพิ่งมาใหม่นะ ตัวนี้นะ ต่อไปเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะ เป็นชมพูกลีบบัวนะคะ สวยมากเลย ดูค่ะ สวยมากๆค่ะ ราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สั่งด่วนเลยค่ะ มันเป็นลายใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ใครอยากได้ลายใหม่นะ รีบสั่งเลยค่ะ สนใจทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ